วันก่อนมีลูกศิษย์ถามมานะครับว่าแปดยกกำลังติดลบสองส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลายๆคนพอเจอแบบมียกกำลังติดลบแล้วมีเศษส่วนอีกงง สิ่งที่พี่ป๊อปอยากจะเชิญชวนพวกน้องมองเนี่ย keyword ของข้อนี้พี่ป๊อปแอบเห็นเลขสามว่ะเด็กๆพี่ป๊อปแอบเห็นเลขสาม แล้วพี่ป๊อปอะแปลงร่างเจ้าแปด แปดอะคือสอง สอง สี่ สี่ สอง แปดเพราะฉะนั้นมันคือสองคูณกันสามตัวถ้าพี่ป๊อปเขียนอย่างนี้ได้ไหมเด็กๆว่าแปดคือสองยกกำลังสามเฉพาะแปดคือสองยกกำลังสามแล้วทั้งหมดมันยกกำลังด้วยติดลบสองส่วนสาม หลักการของเลขยกกำลังบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเป็นกำลังอย่างนี้แล้วมีวงเล็บซ้อนขึ้นไปให้เอามาคูณกันเลขชี้กำลังคูณกันก็เลยกลายเป็นสองยกกำลังสามคูณด้วยลบสองส่วนสาม เนาะสามตัดสามก็จะได้สองกำลังลบสอง บางคนสองกำลังลบสองไปตอบลบสี่อันนี้ไม่ได้เลยนะกำลังติดลบถ้าเมื่อไหร่ก็ตามกำลังติดลบเลขชี้กำลังติดลบตบลงลูกศิษย์พี่ป๊อปในห้องพี่ป๊อปพูดเป็นร้อยๆข้อไม่มีทางพลาด หนึ่งส่วนสองกำลังสอง คำตอบของข้อนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ไม่ยากเลยนะครับเด็กๆฝึกมากๆจะได้ไม่งงและไม่หลงทางครับ